มาถึงช่วงนี้จะมีทั่วไทยนะคะ ต้อนรับคุณยศพักเวชสวรรค์ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยจะพาไปชุมพรก่อนนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปดูเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นก็เป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเรานะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยอดของ รายจังหวัดที่ประสบอุทกภัยเนี่ยยี่สิบห้า จังหวัดแล้ว แล้วก็
ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตกว่า เก้า รายแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปค่ะสำหรับอุตสาหกรรมเศรษฐกิจของชุมพรนะคะ บอกว่าแนะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เข้าโครงการ opoai เพื่อสร้างความแข็งแกร่งก่อนที่จะบุกตลาด เอ อี ซี ค่ะ นายบุญโชคขนาบแก้วอุตสาหกรรมจังหวัดชุมพรกล่าวว่าจากการที่กระทรวงอุตสาหกรรมจะทำโครงการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตรในภูมิภาคตามนโยบาย One Province One Agro Industry Product หรือว่า opoai ทางจังหวัดชุมพรก็ได้มีการดำเนินการมาตลอดนะคะที่สำคัญคืออยากให้ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนำมาเผยแพร่แก่ผู้ประกอบการหลายหลาย รายอื่นๆเนี่ยนะคะในจังหวัดที่เป็น เอส เอ็ม อี รายย่อยขณะนี้มีอยู่กว่า สี่ร้อย โรงงานทั่วจังหวัดชุมพร และยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะสำหรับในจังหวัดชุมพรเนี่ยมีผู้ประกอบการสนใจเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า ยี่สิบ ราย โดยทางจังหวัดได้คัดเลือกแล้วประมาณ สอง ราย คือโรงงานเครื่องแกงถุงลำดวนและโรงงานผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวโดยผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการแล้วพบว่าสามารถช่วยลดต้นทุนนะคะและเพิ่มผลประกอบการได้จริง ทางด้านคุณสวัสดิ์ชัยมงคลกรรมการผู้จัดการของโรงงานเครื่องแกงคุณลำดวนก็บอกว่าบริษัทได้ผลิตเครื่องแกงชนิดต่างๆเพื่อส่งออกไปยังทั่วภูมิภาคของประเทศเลยนะคะโดยก่อนเข้าร่วมโครงการ opoai การผลิตสินค้าได้เพียงแค่วันละ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อวันแต่ปัจจุบันเนี่ยพอได้ร่วมโครงการเนี่ยมันก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและแผนด้านการยกระดับมาตรฐานระดับสากลเลยทีเดียวนะคะสามารถผลิตได้เพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตทำให้สามารถเพิ่มผลประกอบการที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็โรงงานมีระบบที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นโครงการของกระทรวงอุตสาหกรรมที่พยายามพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันอุตสาหกรรมแปรรูปนะคะก็ต้องเข้ามาช่วยกันนะคะจะได้แข็งแรงยิ่งขึ้นก่อนบุกตลาด เอ อี ซี
ค่ะ มาที่เรื่องของพลังงานทดแทนกันนะ